สวัสดีสวัสดีสวัสดียังไงดีสวัสดีครับผมวันว่างๆเฮ้ยเปลี่ยนวันว่างเป็นวันวุ่นนั่นแหละวันนี้เราจะมาตอบคอมเมนต์ที่มีคนมาคอมเมนต์แล้วเย้ ขอบคุณนะครับที่ชมว่าผมอกสวยผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ากล้ามเนื้อของผมอ่ะมันมีส่วนไหนที่สวยหรือเปล่าผมก็เล่นตามที่แบบเล่นมาเรื่อยๆนะฮะวันนี้ก็คือจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายส่วนตัวของผมนะฮะมันอาจจะดูไม่ถูกหลักการของคนที่ออกจริงๆหรือคนที่เรียนมาด้านนี้โดยตรงผมอาจจะเป็นผู้มีประสบการณ์นิดนึงแล้วก็ออกแบบนี้มาบ่อยๆนะฮะผมเล่นอยู่ที่บ้านนี้มาประมาณ5เดือน5เดือนเท่านั้น5เดือนกว่าๆแต่ก่อน5เดือนเนี้ยผมก็เล่นมาแบบตอนม.ปลายนี่ผมเล่นมาแบบอย่างหนักหน่วงแล้วกันอะถึงขั้นเคยแข่งมาก่อนแต่ก็ตกรอบไปแล้วพอจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หยุดไปเลยตอนเข้าเรียนมหาลัยช่วงนั้นคือหยุดเล่นออกกำลังกายไปเลย
ก็คือมีเรียนมีอ่านหนังสือมีติวอะไรก็ตามภาษาเด็กมหาลัยนะฮะ
แล้วพอมาอยู่ที่บ้านเรียนจบไปประมาณ2ปีแล้วเพิ่งมาออกใน5เดือนกว่าๆที่บอกไปอันนั้นก็คือคร่าวๆเกี่ยวกับไทม์ไลน์ที่ผมออกกำลังกายมานะฮะแต่เรื่องของวันนี้เราจะมาบอกว่าผมออกกำลังกายยังไงที่บ้านนะฮะเผื่อใครที่แบบอยากรู้แล้วก็ไม่ได้อยากมีทฤษฎีเยอะหลักการง่ายๆเล่นได้ที่บ้านวันนี้ผมก็จะทำคลิปแบบนี้มาบอกนะฮะทำไมกูขาวเหมือนแคสเปอร์เลยวะก็คือผมจะบอกก่อนว่าบ้านผมมีอุปกรณ์อะไรบ้างเผื่อคนที่มีอุปกรณ์น้อยแล้วอยากทำตามบ้านผมมีแค่ดัมเบลกับเบาะ แล้วก็บาร์โหนนี่ซื้อเพิ่มมาส่วนดัมเบลกับเบาะเนี่ยคือได้มาฟรีเพราะว่าพี่ชายผมเขาซื้อมาออกกำลังกายแล้วพอเขาหยุดออกกำลังกายเขาก็มาโยนมาที่บ้านผมก็เสร็จผมไปผมมีดัมเบลขนาด 2.5 จนถึง25มันวัดเป็นโลหรือเป็นปอนด์ผมก็ไม่แน่ใจนะซึ่งผมไม่ได้เล่นหนักหน่วงถึง25แน่นอนเอาไว้นู่นเห็นไหมเอาไว้ทับบาร์โหนและส่วนนั้นคือผ้าเช็ดตัวพ่อผมนะฮะที่ออกกำลังกายเราแต่เป็นที่ตากผ้าของครอบครัวนะฮะซึ่งเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าวันหนึ่งผมออกอะไรมั่งอันนี้เอาส่วนใหญ่นะที่ผมเล่นเลยคือเริ่มแรกอ่ะผมจะเริ่มจากโหนบาร์นี้ซึ่งผมจะโหนกว้างนะแต่ถ้าใครจับกว้างไม่ไหวก็จับแบบพอดีไหล่ก็ได้นะครับเอาที่สะดวกอันนี้คือที่เอามาเล่นส่วนแรกเพราะว่าผมจะเน้นให้มันเป็นเหมือนการวอร์มร่างกายบอกร่างกายเราว่าเราจะพร้อมออกกำลังกายแล้วนะหลังจากนี้พอต่อจากโหนบาร์นั้นเสร็จปุ๊บผมก็จะมานอนบนเบาะนี้ก็จะมาเล่นอกนี่คือผมจะเล่นแบบสลับกันสมมติวันนี้ผมเล่นอกกลางหรือเขาเรียกว่าอกรวมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะศัพท์ว่ามันต้องเรียกอกอะไรกันแน่สมมติวันแรกผมเล่นอกกลางไปวันต่อมาผมก็จะเล่นอกบนคือผมจะสลับอยู่2อกวันต่อวันนะครับแล้วก็ผมจะเล่น drop ด้วยช่วงนี้จะเล่น drop แบบว่าเล่น drop แค่2 step ก็คือสมมติเซตแรกผมเล่น15โลพอครบ10ทีผมก็วางแล้วก็ยกอีก 12.5 อีก10ทีนั่นนับเป็น1เซตแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยประมาณ3เซตเซตละเอาให้เต็มที่อ่ะแบบให้ถึง10อ่ะถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรประมาณ6 7 8เอาที่ร่างกายเราไหวอ่ะแล้วก็ไม่ให้มันเกิดอักเสบในกล้ามเนื้อของเราอาจจะดูงงๆนะแต่ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดนะต่อจากอกก็จะเป็นไหล่ผมนี่จะปรับเบาะประมาณนี้นะครับผมจะไม่ตรงแบบตรงแด่วเลยเพราะว่าผมไปดูมาเขาบอกว่าถ้าเราแบบแอนเยอะอย่างเยอะเกินไปแล้วเราเอาเหล็กลงอ่ะมันจะไม่ดีต่อหลังผมเลยเอาลงมา1ช่องแล้วก็จะเล่นเขาเรียกอะไรเล่นแบบเนี้ย เล่นแบบเนี้ยผมขอใช้ชื่อว่าเล่นแบบเนี้ยเล่นน้ำหนักตามที่เราเล่นไหวนะครับผมอย่างผมเล่นหนักสุดก็แค่15โลเองก็ไม่หนักกว่านี้แหละแต่ก็ประมาณถึง 12-13 ทีได้เลยแล้วแต่เล่นแค่3เซตพอนะพอเล่นอันนั้นเสร็จก็จะมาเล่นไหล่ข้างไหล่ข้างนี่เล่นแบบ superset หรือเขาเรียก drop set อันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียก drop ยังไงแต่ว่าผมจะเล่น drop แบบ3ลำดับก็คือ 7.5 โล 5 โลและ 2.5 โลก็คือ 7.5 ครบ15 ทีวาง 5 โลครบ15 ทีวาง 2.5 โลครบอีก15 ทีวางอันนี้นับเป็น1เซตเล่นอย่างเงี้ย3เซตพอเราเล่นไหล่ข้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมาเล่นไหล่หลังไหล่เนี่ยผมจะเล่นครบ3ส่วนเลยก็คือไหล่หน้าไหล่ข้างไหล่หลังนะฮะแต่ไหล่หน้าเนี่ยที่บอกไปเมื่อกี้คือผมจะเล่นแค่นี้ใช่ไหมแต่บางวันอ่ะผมก็จะมีเล่นแบบเนี้ยแล้วก็แบบยกขึ้นมาจะสลับไปบางวันที่แบบรู้สึกว่าวันนี้เรามีแรงไหล่หลังนี่มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คืออย่าเล่นน้ำหนักเยอะเกินเพราะว่าถ้าเราเล่นน้ำหนักเยอะเกินมันจะไปโดนส่วนอื่นไหล่หลังมันเป็นกล้ามเนื้อที่แบบว่าสำหรับผมมันคือกล้ามเนื้อที่โฟกัสยากมากสมมุติเรายกอย่างนี้ใช่ไหมครับมันใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนมากก็เลยอยากแนะนำว่าเล่นเบาๆก็พอต่อมาจากไหล่หลังหลังผมจะมีท่าอยู่ไม่เยอะเนื่องจากว่าบ้านเรามีแค่ดัมเบลนะท่าที่1ก็จะเป็นท่าที่แบบว่าจับดัมเบลยืนพยายามยืนหลังตรงให้ได้นะแล้วเราก็จะยกแบบ1 2เงี้ยอันนี้คือ1ท่าที่ผมมีในหัวนะและอีก1ท่าก็คือเขาเรียกว่าท่าอะไรอะที่มันจะเป็นแบบจับอันนี้1ข้างใช่ไหมครับแล้วก็เอาเนี้ยลงปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยอีกหนึ่งท่าท่าที่เล่นบ่อยๆก็จะมีประมาณนี้สำหรับหลังนะ3ส่วนที่บอกไปอกไหล่หลัง3ส่วนแรกเนี้ยคือเป็น3ส่วนที่จะเล่นทุกวันเพราะว่าผมจะเน้นเป็น full body มากกว่าแต่มันจะไม่ได้ full body จ๋าขนาดที่ว่าต้องเล่นขาท้องแขนไปทุกส่วนคือผมไม่มีเวลาที่จะมาจัดตารางโปรแกรมได้ว่าเฮ้ยวันนี้เล่นอกอย่างเดียววันนี้เล่นไหล่อย่างเดียววันนี้เล่นหลังเดียวเพราะว่าผมจะไม่มีเวลาเล่นให้มันครบตามที่ตารางวางเป๊ะๆได้ก็เลยต้องเล่น3ส่วนนี้ทุกครั้งแต่ขาแขนท้องยังเล่นอยู่นะครับจะเป็นเล่นในช่วงแบบว่าสมมุติเราเล่น3ส่วนนี้ครบแล้ววันนี้แรงเรายังมีอยู่วะเล่นขาดีกว่าหรือวันนี้ไม่อยากเล่นขาวะเล่นแขนดีกว่าผมก็จะสลับสลับกันไปก็ประมาณนี้สำหรับการออกกำลังกายของผมเรียกว่า everyday exercise เลยจะเล่นประมาณนี้ทุกวันท่าก็จะวนๆอยู่เดิมๆและถ้าใครอยากดูท่าที่ผมเล่นหรือว่าเฮ้ยวันนี้ผมออกกำลังกายยังไงเผื่อมันมีบางวันผมจะมีท่าพิเศษที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้กูอยากเล่นแบบนี้ว่ะอะไรเงี้ยก็ไปดูที่ไลฟ์ใน TikTok ก็คือเหมือนไม่มีอะไรทำก็ไลฟ์ออกกำลังกายแม่งเลยมาพูดเรื่องสำคัญดีกว่าเรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับการออกกำลังกายเลยนะคือเรื่องการกินและพักผ่อนผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากอะถ้าเราอยากมีหุ่นที่สวยงามเราต้องกินให้มันพอกับปริมาณที่เราออกกำลังกายด้วยอย่างเช่นทุกวันที่ผมจะกินนะผมก็จะกินอกไก่ไข่ต้มแล้วเวย์3สิ่งเนี้ยผมกินมาทุกวันเลยแม้กระทั่งวันที่ผมไม่ออกกำลังกายผมก็ยังกินอยู่เหมือนเติมโปรตีนเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเราได้เอาโปรตีนไปแบบซ่อมกล้ามเนื้อที่มันฉีกขาดพูดยากเนาะเวลาพูดวิทยาศาสตร์หรือพูดหลักการเนี่ยเป็นคนที่ โง่มาก พอจบเรื่องการกินก็จะเป็นเรื่องการพักผ่อน อันนี้เอาแค่ของผมนะ ผมจะพยายามนอน 6-8 ชั่วโมงให้ได้ อยากให้นอนให้ถึงประมาณนั้น ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 อย่างนี้แหละที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ร่างกายของผมหรือหุ่นของผมเป็นแบบนี้ได้ ก็คือการออกกำลังกายกินแล้วก็พักผ่อน ถ้าเราออกกำลังกายหนักๆไปแบบหนักสุดๆโหดๆเลย แต่ถ้าเรารับประทานอาหารให้ร่างกายเราไม่เพียงพอก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับการออกกำลังกาย อาจจะทำให้เราเสียสุขภาพเลยด้วยซ้ำนะถ้าเกิดเรากินไม่ถึง แต่ขอสรุปนิดนึงนะฮะ คือสิ่งที่ผมพูดออกไปทั้งหมด มันอาจจะไม่ถูกหลักการ อาจจะไม่ถูกทฤษฎี แต่มันคือสิ่งที่ผมปฏิบัติมาแล้วมันเห็นผลกับตัวผม และถ้าผมมีคำพูดที่มันแบบผิดไป หรือท่าที่ผมบอกไปมันผิดพลาดตรงไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่นักกีฬา หรือผมก็ไม่ได้เรียนมาโดยตรง ผมแค่อาศัยการเล่นนานนิดหน่อย เอาจริงๆก็ประมาณนี้มันไม่มีอะไรแล้วแต่ที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องบุกตะลุย Official ด้วย แล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์นั้นคอมเมนต์มานะฮะ ก็ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะฮะ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย